สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปคำทำนายของชาวราศีพฤษภกับชาวลัคนาพฤษภในช่วงตั้งแต่วันที่10 กันยายน พ.ศ. 2563 จนถึง 30 มีนา 2565 นะคะ ก็ ชาวราศี พฤษภนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภนี้ก็จะเป็นราศีหนึ่งที่ดวงจะไม่ค่อยดีนัก เนื่องจากดาวราหูโคจรย้ายมาทับอาทิตย์ในดวงเกิดหรือโคจรมาทับลัคนาพฤษภค่ะ ราหูนะคะ ดาวราหูจะมีการโคจรโยกย้ายนะคะ ถือว่าเขาเรียกดาวใหญ่ย้าย ดาวใหญ่ย้ายสะเทือนทั้ง 12 ราศี ดาวใหญ่ย้ายสะเทือนมันทั้ง 12 ราศีเลย นั่นก็คือ ราหูค่ะ ดาวราหูก็คือดาว โลกที่เราเหยียบนี้ ดาวโลกที่เราเหยียบนี่แหละ ดาวราหูจะมีวงโคจร 1 ปีครึ่ง ในการโคจรครั้งนี้นะคะ ดาวราหูจะย้ายจากราศีเมถุนไปสู่ราศี พฤษภนะคะ กินระยะเวลา 1 ปีครึ่งตั้งแต่วันที่ 10 กันยายน 2563 ไปจนถึงวันที่ 30 มีนา 2565 ค่ะ อาจจะมีโคจรเดินหน้าถอยหลังนะคะ ในบางเดือนแล้วแต่ต้องไปดูปฏิทินปลีกย่อย ก็ในการดูดวงครั้งนี้เอ๋จะดูดวงหลักๆให้นะคะ โดยจะใช้ดาวใหญ่ 4 ดวงในทางหลักโหราศาสตร์นะคะ ดาวใหญ่จะมีอยู่ 4 ดวงที่จะต้องใช้ในการทำนายหลักๆ ก็คือดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวมฤตยูนะคะ ดาวราหู ดาวราหูก็ 1 ปีครึ่ง ดาวเสาร์ 2 ปีครึ่ง ดาวพฤหัส 1 ปี ดาวมฤตยู 7 ปี ซึ่งเป็นหลักในการใช้ดูโดยตรง ราศีพฤษภนะคะ เอ๋มองว่า ให้ระวังญาติผู้ใหญ่นะคะ จะเจ็บไข้ได้ป่วย โดยเฉพาะสุขภาพของคุณพ่อ ให้ระวังสุขภาพดวงตาของตัวท่านด้วยนะคะ สุขภาพเกี่ยวกับดวงตาค่ะ ตาต้อ ตาเอียง ตาแพ้แสง การงานก็จะมีความวุ่นวายเข้ามานะคะ ก็ท่านใดนะคะที่เข้ามาดูดวงในคลิปของเอ๋นะคะ แล้ว ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูก็ให้แอดไลน์มานะคะ ไลน์ aetarot24 นะคะ AETAROT นะคะ AETAROT 24 ใช้ภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะคะรับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้นนะคะแล้วก็ท่านใดที่เข้ามาดูดวงในคลิปของเอนะคะเออยากขอความกรุณานะคะช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แทนค่าครูให้เอด้วยนะคะ ลิงก์หลักนะคะ youtube.com/ นะคะ slash ข้าง youtube.com/ o w 2244 o h w o w o w 2244 คำค้นนะคะคำค้นคือคำว่าออนมณีจันทร์คำว่าออนมณีจันทร์เป็นคำค้นใน Google ใน YouTube ใน Facebook ออ่างรอเรือมอม้านอเนนสระอีจอจานแม่หันอากาศนอหนูทอทหารรอเรือกรันนะคะคำว่าออนมณีจันทร์เป็นคำค้นใน Google ใน YouTube ใน Facebook เราจะมาคุยกันนะคะเกี่ยวกับ ดวงของชาวราศีพฤษภกับชาวลัคนาพฤษภหลังจากนี้เมื่อดาวราหูย้ายในวันที่ 10 กันยายน 2563 นี้ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ อย่างนะคะ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ อย่างการโยกย้ายของดวงดาวมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติมาก นะคะมันก็จะเป็นเรื่องปกติมากดาวมันก็จะมีตารางการโยกย้ายของมันหลังจากดาวย้ายนะคะชาวราศีพฤษภจะมีการเดินทางบ่อย อาจจะมีเกณฑ์ตกจากตำแหน่งหน้าที่การงานโดนกลั่นแกล้งในสายงานให้ระวังสุขภาพของคุณพ่อสุขภาพดวงตาของตัวเองค่ะ เอคิดว่าดาวพฤหัสกับดาวเสาร์อ่ะที่กำลังจะย้ายอ่ะเข้าสู่เรือนสุภะ ของ ราศี พฤษภเนี่ย อาจจะส่งผลให้ เนี่ยแหละ ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์อ่ะจะโคจรย้ายเข้าสู่เรือนสุภะของราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภ เอคิดว่าชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์เดินทางไกลไปต่างประเทศค่ะบางท่านอาจจะได้ไปทำงานต่างประเทศนะก็ ดาวพฤหัสนะคะดาวพฤหัสเนี่ยดาวพฤหัสจะย้ายวันที่14พฤศจิกายน14พฤศจิกายน2563พฤหัสมีวงโคจร1ปีค่ะดาวพฤหัสจะอยู่ที่ราศีมังกรไปประมาณเกือบ1ปีนะคะดาวเสาร์มีนะคะมีย้ายวันที่5ธันวาดาวเสาร์ย้ายวันพ่อดาวพฤหัสเนี่ยย้ายช่วงลอยกระทงจะอยู่นะคะจะย้ายเข้าไปอยู่ที่ราศีมังกรซึ่งเป็นเรือนสุภะ ชาวราศีพฤษภกับชาวลัคนาพฤษภที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยมีเกณฑ์ค่ะได้เดินทางไปเรียนต่อเมืองนอกหลายคนมีหลายคนคลิปนี้เป็นคลิปแบบ general ก็คือดูประชาชนทั่วไปบนโลกเป็นดวงของคนทั่วโลกไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของคนใดคนหนึ่งนั่นแปลว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยแหละอาจจะบางคนเนี่ยได้ไปเรียนต่อเมืองนอกบางคนนะ อาจจะหลายคนด้วยเอกคิดว่าน่าจะเยอะเลย ไปทำงานต่างประเทศ ไปทำงานต่างประเทศไปเกาหลีมีโควิดไม่ไปไม่เอาโควิดไปญี่ปุ่นเอา ญี่ปุ่นให้เข้าไหมถ้าญี่ปุ่นให้เข้าก็ให้ไปอังกฤษไปอะไรแบบนี้คือจะมีชาวราศีพฤษภกับชาวลัคนาพฤษภหลายคนได้เดินทางไปต่างประเทศค่ะ อาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศในช่วงปีหน้าเนี่ยแหละคือไปทำงานไปเรียนต่อด้วยไปทำงานด้วยบางคนก็ไปเรียนต่อบางคนก็ไปทำงานเรื่องการศึกษาวิชาการความรู้ A บวก การเรียน การสอบแข่งขันสอบเข้าราชการสอบเข้าตำรวจสอบเข้าโรงเรียนนายร้อย very good ค่ะสอบติดค่ะ good เขาเรียกว่า good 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 ตั้งแต่วันที่29กันยา ตั้งแต่วันที่29กันยาจนถึงวันที่29กันยานะไปจนถึงประมาณวันที่24พฤศจิกาเนี่ยระยะเวลาประมาณ45วันเนี้ยดาวเกตนะคะอยู่ในเรือนสุภะก็ ไปต่างประเทศค่ะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยบางคนจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศช่วงเนี้ย จะมีชาวราศีพฤษภหลายคนเลยได้เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศในช่วงนี้ เนี่ยได้ไปเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศมีป๋ามีเสี่ยเลี้ยงมีแฟนเป็นคนต่างชาติอะไรแบบนี้ ในปีหน้านะคะจะมีการงานเข้ามาเยอะท่านน่ะจะทำงานหนักหักโหมจนไม่สบายจะมีอาการเป็นโรคไมเกรนปวดหัวปวดตาเป็นโรคไมเกรนจะมีปัญหาหนักที่สุดนั่นก็คือเรื่องโดนฟ้องร้องค่ะชาวราศีพฤษภกับชาวลัคนาพฤษภในช่วง เนี่ยแหละ เนี่ยตั้งแต่ประมาณ ว่าน่าจะประมาณ20กันยาไปอาจจะแบบเริ่มมี โดนฟ้อง มีคนฟ้องโดนฟ้องถ้าทำงานผิดกฎหมายก็จะโดนฟ้องถ้าหนีคดีอยู่ก็จะโดนตำรวจจับได้เพราะเป็นจังหวะที่ราหูทับอาทิตย์ราหูทับลัคจะโดนกรรมเก่าเล่นงานถ้าหากท่านเป็นนักโทษหนีคดีอยู่สมมุติท่านมีคดีแล้วท่านหนีอยู่เนี่ย หลังราหูย้ายให้ระวังให้ดีค่ะตำรวจจะจับตัวท่านได้ตำรวจจับได้ติดคุกแน่นอนค่ะเพราะว่าเป็นจังหวะที่ราหูทับรักคนเคยรักเคยเมตตาก็จะหันมาเป็นศัตรูราหูทับรักเนี่ยหลักๆเขาให้ทายนะ1มีคดี2เจ็บไข้ได้ป่วย3เนี่ยอาจจะเป็นมะเร็งแต่รักษาหายชาวราศีพฤษภต้องระวังเกี่ยวกับเรื่อง1คดีความ2เรื่องสุขภาพ3ถูกใส่ร้ายป้ายสีจะถูกศัตรูตามเล่นงานศัตรูเก่าจะตามหาท่านเจอและท่านจะโดนจับติดคุกค่ะแล้วก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องพนันออนไลน์จะหมดตัวเพราะพนันออนไลน์จะเสียเงินเยอะเพราะโดนหลอกเพราะราหูหมายถึงสิ่งลุ่มหลงมัวเมาราหูคือเหล้าราหูคือเบียร์ราหูคือยักษ์อสูรราหูคือสิ่งที่มันลุ่มหลงมัวเมาอ่ะ แต่คลิปนี้มันเป็น general ค่ะคนดีมีคนไม่ดีมาดูคนไม่ดีก็จะติดเหล้าติดยาติดคุก คนไม่ดีคือจะติดคุกไปคนดีเนี่ยจะได้ไปทำงานต่างประเทศและจะรวยด้วยมันจังหวะที่ว่า จะมีชื่อเสียงในสายงานมีคนนิยมชมชอบเยอะจะมีความสามารถมากเป็นคนที่จะมีคนเห็นความสามารถจ้างงานท่านเยอะ ก็คือคนดีเนี่ยก็จะได้งานเยอะค่ะเพราะราหูโคจรทับอาทิตย์หรือทับรักในดวงมันก็ให้คุณให้โทษด้วยอยู่ที่ว่าราหูเนี่ยถ้าคนเกิดวันจันทร์เนี่ยราหูมันเป็นสีไงก็จะมีเสน่ห์มีคนนิยมชมชอบเยอะก็คือว่าคลิปนี้เป็นคลิปการดูแบบ general อ่ะคนที่เกิดวันจันทร์ดาวราหูมันเป็นสีเพราะฉะนั้นเนี่ยราหูทับลักษณ์ในดวงเนี่ยนั่นก็คือว่าท่านก็จะมีเสน่ห์เป็นเมตตามหานิยมอ่ะไปไหนมาไหนมีแต่คนรักผู้รักผู้ใหญ่เมตตาไปไหนมาไหนมีคนรักผู้หลักผู้ใหญ่เมตตามีคนนิยมชมชอบมากเห็นแล้วชอบน่ารักสวยอะไรประมาณเนี้ย แต่ราหูทับลักษณ์นี้ส่วนใหญ่อะหลายคนนะเท่าที่เอสังเกตนะบางคนนะท่านสมัครสุนทรเวชอะตอนที่ดาวราหูโคจรทับ ราหูในดวงทับรักในดวงเนี่ยโดนหนักเลยโดน2เด้ง3เด้งโดนประมาณ3เด้งอะตกจากตำแหน่ง ราหูทับราหูได้เดินทางไปต่างประเทศราหูทับลักษณ์เป็นมะเร็ง ราหูทับลักษณ์โดนคดีความแล้วก็แพ้คดีหมิ่นประมาท เนี่ยตรงตามตำราเป๊ะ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 หมดเลยก่อนหน้านั้นดวงขึ้นปื๊ดเลยก่อนหน้านั้นดวงขึ้นพอราหูย้ายมาทับลัคนาคือคุณสมัครสุนทรเวชเนี่ยราหู ทับ ลัคนาเกิดของท่านเนี่ยลัคนากุมดาวราหูในราศีมังกร ตอนที่ดาวราหูอ่ะย้ายมาทับลัคนาเกิดของท่านเนี่ย หมดเลยตรงตามตำราหมดเลยมีคดี ถูกฟ้อง แพ้คดี ราหูทับลักษณ์ก็คือเป็นมะเร็งค่ะตรงหมดเลยแล้วราหูทับราหูส่วนใหญ่จะได้เดินทางไปต่างประเทศแล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแต่ก็จะได้คนต่างชาติเนี่ยช่วยเหลือจะมีคือจะได้เพื่อนที่เป็นนักการเมืองด้วยกันเนี่ยช่วยราหูทับราหูเนี่ยเหมือนกับว่าจะได้เพื่อนที่เป็นคนต่างชาติเนี่ยช่วยซึ่งมันเป็นการดูดวงเฉพาะส่วนบุคคลเพราะว่าดวงแต่ละคนนะไม่เหมือนกันบางคนตอนเกิดลัคนากุมจันทร์บางคนตอนเกิดลัคนากุมอังคารลัคนากุมพุธคนที่เกิด ในราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภเนี่ยถ้าในเรือราศีพฤษภของท่านมีดาวพุธอยู่เนี่ยแล้วราหูย้ายไปทับพุธราหูทับพุธเนี่ยท่านน่ะจะมีคดีนะให้ระวังเกี่ยวกับโดนหมากัดหรือโดนฟ้องเกี่ยวกับหมิ่นประมาทก็คือถ้าไม่โดนสุนัขกัดก็อาจจะโดนคนน่ะกัดแล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกแมวสุนัขกัดมีคนใส่ร้าย เจอฟ้องมีคดีได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะบางคนก็ หนักบางคนก็ไม่หนักบางคนก็จะมีคือบางคนก็จะมีเรื่องหนักๆเข้ามาในชีวิตเยอะบางคนก็ไม่ได้มีเรื่องหนักๆเข้ามาในชีวิตคลิปนี้เอ๋จะเอาไปลงในช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์นะคะก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน YouTube พิมพ์คำค้นว่าออนมณีจันทร์นะคะพิมพ์คำค้นว่าออนมณีจันทร์นะคะพิมพ์คำค้นว่าออนมณีจันทร์ลิงก์หลัก youtube.com/ ข้างโอเวล2244นะคะซึ่งก็สามารถเข้าไปติดตามดูได้ในช่องเอก็จะมี Pick a Card เลือกไพ่มีคลิปของอาจารย์ท่านขืนนะคะอาจารย์ชูอาจารย์หนุ่มอาจารย์โต้งอาจารย์เอนะคะตอนนี้จะมีหมอดูอยู่4คนนะมีเอมีอาจารย์หนุ่มมีอาจารย์ชูแล้วก็มีอาจารย์โต้งนะคะแล้วก็มีดูแบบเลือกไพ่แต่ส่วนใหญ่คลิปในช่องอ่ะที่เป็น Pick a Card จะเป็นของเอทั้งหมดค่ะคนอื่นเขาไม่ทำเพราะว่าผู้ชายส่วนใหญ่อ่ะเขาจะไม่ชอบอะไรที่แบบ กระจุ้งกระจิ้งอะไรแบบนี้เขาไม่ชอบก็ไปฟังได้ค่ะดวงลาดวงเมืองดวงเมืองไทยดวงเมืองไทยช่วงครึ่งปีอะไรจะเกิดขึ้นการโยกย้ายของดวงดาวนะคะมันก็จะมีผลกับมนุษย์ทุกคนตั้งแต่เกิดจนตายมนุษย์ทุกคนเนี่ยจะได้รับอิทธิพลจากดาวตั้งแต่เกิดจนตายซึ่งเรื่องนี้คนจีนอ่ะค้นพบเป็นชาติแรกเลยนะ เพราะว่าในตำราจีนเขาจะบอกไว้เลยว่าเมื่อมนุษย์เนี่ย เกิดออกมาเนี่ยจะคนมนุษย์คนนั้นเมื่อคลอดออกมาจากท้องแม่ จะได้รับรังสีจากนักกษัตริย์นั้นนักกษัตริย์ชวดพอเกิดมาในปีชวดก็ได้รับอิทธิพลจากนักกษัตริย์ชวดซึ่งจะมีผลไปตลอดชีวิตซึ่งมันก็ตรงกับหลักฟิสิกส์ดาราศาสตร์เหมือนกันเพราะว่าทางฟิสิกส์ดาราศาสตร์เขาเพิ่งค้นพบนะคะว่า ดาวทุกดวงในเอกภพนี้ดาวทุกดวงในจักรวาลนี้ทั้งดาวจันทร์ดาวโลกดาวพฤหัส ดาวอาทิตย์ ปล่อยรังสี คอสมิก ตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันไหนไม่ปล่อย ปล่อยมาเป็นล้านล้านปีพันล้านปีแล้วรังสีคอสมิกจากดาวพฤหัสแผ่ตรงมายังโลกนี่เยอะมากเพราะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวขนาดใหญ่มันก็จะแผ่รังสีคอสมิกมายังโลกดาวเสาร์ก็แผ่ดาวจันทร์ก็แผ่ดาวโลกเนี่ยราหูก็คือโลกราหูเมื่อราหูย้ายราศีจึงส่งผลกระทบกับเรา 100% เพราะเราเหยียบอยู่บนโลกรังสีคอสมิกจากโลกใบนี้ก็แผ่มาที่เราตลอดเวลาโดยที่เราหนีไม่พ้นค่ะไม่มีใครหนีพ้นค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ ดวงดาวจึงมีผลกับเราโดยที่เราเนี่ยไม่สามารถ ทำอะไรได้มันถึงเรียกว่าดวงชะตาถึงพรหมลิขิตดวงมีผลกับมนุษย์เนี่ย ครึ่งหนึ่งแล้วนะ 50% เนี่ยเป็นตามดวง อีก 50% เนี่ยเป็นที่ตัวเราที่ มนุษย์เนี่ย มนุษย์ปกครองด้วยใจตนมนุษย์ปกครองด้วยดวงชะตาดวงชะตาล้วนมาจากบุญจากกรรมบุญมากก็เกิดมาคาบช้อนเงินช้อนทองเกิดมารวยบุญน้อยเกิดมาพิการ เกิดมาจนด้วยพิการด้วยบางคนเกิดมาเป็นอิสระบางคนเกิดมาพ่อแม่ดีเป็นอัจฉริยะได้เมียดี แต่ทำไมกลายเป็นคนพิการ สิ่งนี้คือกรรมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ๋มองว่าชาวราศีพฤษภกับชาวลัคนาพฤษภท่านควรทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่ท่านเคยไปโกงเข้ามาเคยไปทำให้เขาเดือดร้อนทำบุญให้ใส่บาตรนะให้ท่านเนี่ยใส่บาตรทำบุญแล้วก็กรวดน้ำกลางแจ้งให้เจ้ากรรมนายเวรหนักจะได้เป็นเบานะคะสิ่งที่มันหนักมันก็จะได้เบาขึ้น นะคะตั้งแต่29 กันยาเนี่ยจนถึง 24 พฤศจิกายนเนี่ยเอ๋มองว่าจะมีชาวราศีพฤษภหลายคนเลยที่ว่าจะได้เดินทางไปต่างประเทศบางคนอาจจะไปพม่า2 วันกลับบางคนไปลาวบางคนไปเที่ยวฟิลิปปินส์บางคนไปเที่ยวสิงคโปร์ก็ได้ ในปีหน้านะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภไม่คาดฝันเช่นเดียวกันปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่จะเกี่ยวกับการเดินทางอ่ะปีหน้าเนี่ยในปี 2564 หรือตั้งแต่วันที่ 10 กันยา 2563 จนถึงวันที่ 30 มีนา 2565 เนี้ยจะมีชาวราศี พฤษภหลายคนเนี่ยได้โชคลาภจากทางไกลได้เงินจากคนต่างชาติบางคนเนี่ยอาจจะได้เดินทางไปอยู่กับแฟนที่เมืองนอกบางคนที่มีผัวฝรั่งเนี่ยอาจจะได้เดินทางไปอยู่กับผัวต่างชาตินะคะแล้วก็ให้ระวังโรคเก่ากำเริบนั่นก็คือราหูราหูคือมดราหูคือปวกราหูคือโรคภัยไข้เจ็บราหูคือโสเพณีราหูคือยักษ์มารโสเพณีมาเฟีย ซ่องโสเพณีเหล้าเบียร์นั่นแปลว่า จะป่วยด้วยโรคเก่ากำเริบหรืออาจจะกินเหล้าเยอะชาวราศีพฤษภกับชาวลัคนาพฤษภในปีหน้าเนี่ยบางคนนะอาจจะชอบดูดยาเสพติด กินเหล้ากินเบียร์ เพราะราหูคือสิ่งลุ่มหลงมัวเมาคือโสเพณีคือยาเสพติดคือเหล้าคือเบียร์คือเครื่องดื่มดำๆโค้กเป๊ปซี่โอเลี้ยงกาแฟ คือมาเฟียคือการพนันจะมีชาวราศีพฤษภกับชาวลัคนาพฤษภลุ่มหลงมัวเมาในสิ่งผิดๆและทำให้ตัวเองเดือดร้อน 1. ไปเล่นการพนันออนไลน์ 2. เล่นหวยออนไลน์ 3. กินเหล้ากินเบียร์ 4. เล่นยา 5. บ้าผู้หญิง ถ้าไม่บ้าผู้หญิงก็บ้าการพนันอะไรแบบนี้ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ดีสักเท่าไหร่ ให้ระวังโรคเก่ากำเริบเจ็บไข้ได้ป่วยอาจจะมีหลงเดินทางผิดความคิดสับสนระวังถูกหลอกอาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่กระทันหันในบางท่านมีเกณฑ์ได้เดินทางไปอยู่ต่างประเทศหรือย้ายไปทำงานต่างประเทศเป็นช่วงที่หูเบาควรทำบุญนะคะควรจะทำบุญโดยการ ทำบุญกับคนตาบอดค่ะจะดีทำบุญกับคนตาบอดแล้วก็วิธีแก้เคล็ดนะให้ทำบุญกับคนตาบอดแล้วก็ทำบุญ12วัดทำบุญ12วัดเนี่ยแก้เคล็ดน่ะจะดีแล้วก็ควรไปไหว้ราหูค่ะเพราะว่าราหูโคจรทับอาทิตย์เนี่ยพ่อแม่จะไม่สบายนะคะอาจจะสุขภาพของลุงของพ่อเนี่ยจะป่วยแล้วก็สุขภาพของท่านไม่ดีโรคเก่ากำเริบก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วยังไง สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะเอ๋ขอให้ชาวราศีพฤษภชาวลัคนาพฤษภโชคดีสำหรับราศีอื่นๆนะคะก็ให้ติดตามตรงในวันพรุ่งนี้ถ้าราศีสิงห์ราศีกันย์ก็ให้ตามดูผู้ช่วงพรุ่งนี้ละกันค่ะก็สำหรับวันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ค่ะ